โอ้โห ผลไม้ใหม่ๆแบบนี้ใช่เลยครับ <laughs> Grow a Garden ตอนนี้เจ้าแมลงปอผมเนี่ยพร้อมแล้วนะ รอผลไม้ใหม่ๆ โอ้โห มีแบบ <laughs> เหมือนแบบน้ำย้อยแข็ง น้ำแข็งย้อย มีเห็ดเรืองแสงครับ ข้างหลังนี่มีแมวเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไอนี่อะไรเนี่ย เหมือนไก่ ไก่อยู่บนหอคอย ต้นไม้ไก่หอคอย <laughs> แล้วก็มีตอนกลางคืนด้วยนะ ดาวสวยมาก อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือ spoil คร่าวๆของเจ้า Grow a Garden นะครับ อ่ะ รอติดตาม เพราะว่าตอนนี้ผมมีแมงปอสัตว์เลี้ยงที่เทพที่สุดในเกมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีพืชนะ เดี๋ยวค่อยหากัน อ่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ topic หลักครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย Troll is a Pinning Tower แต่ว่าให้มือฟรี คือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ นี่คือเจ้า map Tower นะครับ ที่แบบว่าเกรียนกัน คือเหมือนกับภาคแรกเลยครับ แต่ว่าเมื่อเราจบเกมเนี่ยมีมือมาตบครับ <laughs> เรียกได้ว่า map เกรียนดราม่าเนี่ยรวมกับเขาเรียกว่า map ที่เราเล่นไปเมื่อวานนะครับ map ตบมือ map มือตบรวมกันนะครับ map เกรียนกับ map เอามือมาตบอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าทั้งตบทั้งเกรียน <laughs> ซึ่งวิธีได้รับมือตบเนี่ยเขาบอกไว้ตรงนี้นะนี่วิธีได้รับมือตบคือต้องจบเกมนี้ใน tower นี้อ่ะเหมือนเดิมนะ pattern คือเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแค่นี้นะครับ <laughs> ตัวอะไรอยู่ตรงกลางเนี่ย นี่นะครับคือ Limited Time Subspace โอ้ Subspace นี่คือแบบ feel หลุมดำหรือเปล่าใช่ไหมอวกาศอวกาศหน่อยอะคือถ้าจะให้ดูตรงนี้นะครับ เจ้า noob โกรธมาก มีความแบบว่าเป็น grid นะครับ หรือว่าโดนแฮ็กหรือว่าสีเปื้อนทาสีสีทาบ้าน ติดตรงตัวเขาประมาณนี้ <laughs> นี่มันพลังอะไรเนี่ย ลดอยู่ 25% ขอบคุณมาก โอ้โห1,000 Robux เลยมันเก่งไหมเนี่ย มา วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกับเจ้าตัวนี้กัน แต่ว่าก่อนอื่นเช็คอันอื่นก่อน มีบินได้ บินได้ 200 Robux ราคาไม่แพงนะ มีแอดมิน แอดมิน 500 Robux เองเหรอ <laughs> ทำไมราคามันถูกมาก มีอะไร hacker Robux <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีมือใหญ่แล้วก็มีล่าสุดนะครับ ที่แพงกว่า hacker Robux อีกนะ นั่นคือเจ้า Subspace ตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะโกงแค่ไหน ไป เราไปลุยเลยดีกว่ากับเจ้า Subspace นะครับ แต่ก่อนอื่น ร้าน Bew PaKorn แล้วผู้ชม ลิงก์ใต้คลิปได้เลย Robux ราคาถูก item ต่างๆ มีหมดนะครับ ปลอดภัยแน่นอน มาเจ้า Subspace อ่ะ แพงสุดในเกมนะ แพงกว่าแฮกเกอร์อีก ซื้อมาสิ เป็นไงบ้างไหนอะ <laughs> อะไร <laughs> ขึ้นมาให้ซื้ออะไรอีก ไม่เอาแล้ว เป็น command block เหรอ นี่ไง ซื้อยัง ซื้อแล้ว อยู่ไหนอะ วัด เอ้ย ไม่ซื้อเพิ่มสิตัวอะไรเนี่ย สงสัยต้องรอออกเกมครับโอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วนี่คือ Subspace ราคาแพงกว่าแฮกเกอร์แพงกว่าแอดมินที่ผมเคยเป็นมันคืออะไรเป็นก้อนเหลี่ยมๆอย่างนี้เอาละเอาละ นี่ใครนี่ใครทำหน้าบึ้งบึ้งพี่ว่าไงว่าไงคุณยูกุยูกุเก้าว่าไงว่าไงยูกุเก้าอยากลองดูใช่ไหม <laughs> ได้ เอ้าทำอะไรอะทำอะไรวัด มันคืออะไร 1,000 Robux 1,000 Robux เฮ้ยเอาละ ทำปฏิกิริยาอะไรหน่อยสิ เอ้ยไม่ใช่ถูกๆเลยเนี่ย เอ้ยเกมเอ้ยเบคอนสงสัยใช่ไหมทุกคนสงสัยพี่ทำอะไรอยู่ครับนั่นน่ะสิ <laughs> ทำอะไรอยู่เนี่ย มันคือหลุมดำใช่ไหมพี่ช่วยตอบให้ผมชื่นใจหน่อยแบบชื่นใจมันแพงนะเนี่ย <laughs> FC ขอบคุณมากเลยนะ KFC ด้วยโอ้โหขอบคุณมากเลยนะ อ๋อ ระเบิดเปลี่ยนแมปครับ <laughs> เปลี่ยน map เสร็จอะไรอีกเปลี่ยน map เสร็จมาเสีย Robux อีก พอก่อนโอ้โหพลังอะไรเนี่ยไหนเมื่อกี้เจ้าเบคอนเจ้านูบตามมาด้วยไหมระเบิดมาทีเดียว <laughs> นี่ไงนี่ไงเป็นไง FC ตามมาด้วยไหมนี่ไง FC เราโอ้โห <laughs> ระเบิดเปลี่ยน map เปลี่ยนทีเดียวมาแบบตีเลยครับ <laughs> มาแบบดาบเฉยเลยโอ้ยอะไรเนี่ยหมดความสงสัยแล้วครับว่านี่คืออะไรโอเคระเบิดเปลี่ยน map ไม่รู้ว่าเปลี่ยนทั้งเซิร์ฟหรือเปล่าแต่ว่าระเบิดเปลี่ยนเลยครับ <laughs> อ่ะไปตรงที่แบบว่าเขาเกรียนกันเยอะๆดีกว่าเอาลองเอาระเบิดเปลี่ยน map เนี่ยไปวางไว้ข้างๆเขา <laughs> ไปวางไว้ข้างๆคนที่แบบ จะเกรียนคนอื่นเขา ดูสิระเบิดทีนึงเนี่ยจะเป็นไงบ้างหวังว่าจะไม่โดนตัวอีกรอบนึงนะเปลี่ยน map อีกรอบนี้มีซึมอ่ะตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เมื่อกี้อะไรอะไรคุณอะไรคุณแทนทรีอ่ะเอานี้วางไปอ่ะวิ่งดีกว่า <laughs> เมื่อกี้แกแกล้งคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวางไปแล้วครับมันกำลังจะระเบิดครับทุกคน มันกระพริบ มัน เอ้า อ๋อระเบิดเฉยๆแล้วเมื่อกี้ทำไมเปลี่ยนแมปอ่ะ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยโอ้โหไม่นะเมื่อกี้คุณผู้หญิงระเบิดทีเดียวม่วงเลยโอ้โห ระเบิดทีเดียวแบบ เป็นกริดแบบนี้หมดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ระเบิดทีเดียวม่วงเลยครับอ่ะ ไปโอ้โหมันม่วงแบบม่วงตลอดเลยนะ Don't throw ไม่เกรียนกัน ได้เลยไอ้นี้เป็นของขวัญเฮ้ยเชื่อสิมันไม่มีอะไร คือจะระเบิดก็ระเบิดเลยคือบางทีมันก็ระเบิดช้าบางทีก็ระเบิดเร็วมันคือยังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าการทำงานเนี่ยเป็นแบบไหนจะได้ใช้งานถูกนะครับเอาล่ะเพื่อนขอโทษนะ <laughs> ขอโทษนะ เราจะไม่เกลียดกันเอ้า โอ้ยตบลงเลยเหรอ อย่าตบกันแบบนี้สิอ่ะมาทำงานยังไงเตอร์กี้ลองดูไหมเดี๋ยวนะรอโอ้ยกระโดดผิดอ่ะ วางระเบิดตรงเนี้ยไปละ <laughs> มันจะระเบิดเองได้ไหมถ้าเราไม่โดนเขามันก็ไม่ระเบิดนะต้องคลิกตรงนี้อ่ะต้องทำยังไงเอ่ย ต้องเดินไปชน <laughs> ทุกคนขอโทษอ๋อคือผมต้องวางไว้แล้วก็ถือมาอีกอันนึงอ่ะแล้วเดินไปชนเขาอ่ะ มันเป็นยังไงเอ่ยมีเสียงไหมเสียงระเบิด <laughs> มีเสียงด้วยครับมีตุ๊ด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 เหมือนคนนี้รู้นะ <laughs> หลบมุมเลย นั่นไงตายหมดครับ <laughs> คนที่หลบมุมเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆนะ <laughs> ไม่รอด <laughs> อะไรเนี่ย ระเบิดยังใช้งานไม่เป็นเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะ ไปละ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  <laughs> เตรียมระเบิด ระเบิดจริงครับ <laughs> ระเบิดจริง มันใช้แค่ครั้งเดียวเหรอต้องเสียชีวิตอีกรอบนึงอ่ะมันถึงจะใช้ได้อีกรอบนึง โอ้อ๋อนี่ไงกลับมาแล้ว อ๋อ มันต้องคูลดาวน์ครับท่านผู้ชมอ่ะเพื่อนไม่ไปใช่ไหม ไปแล้ว <laughs> เพื่อนไม่ไปผมไปแล้วมันหายมันรอช้าระเบิด <laughs> คุณน้องแอมไทยครับแอมไทยบอกหลบก่อน อ่ะม่วงหมดเลยทีนี้ติดกำลังตรังสีเรียบร้อยใครไม่รู้นะครับแต่แอมไทยรู้ <laughs> น้องเป็ด โอ้ยแกรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อแกโดนระเบิดไปรอบนึงใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังฝึก wall hop อยู่นะที่แบบเทคนิคที่เด็กๆเขาบอกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เกือบได้แป๊บหนึ่งเนี่ยแบบคือเราเอาหน้าชิดกำแพงใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมกระโดดไปชึบชึบเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ผมทำได้เหรอ <laughs> เนี่ย โอ้ฟุกรอบเดียวครับเมื่อกี้ผมทำสำเร็จแล้วครับโอ้ <laughs> อ๋อ คือมันต้องเป็นบั๊กครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไป โอ้ wall hop แบบนี้นี่เอง มันต้องใช้แบบนี้เฮ้ยดีใจกับเราหน่อยสิเจ้าปลา <laughs> ปลาดีใจกับเราหน่อยโอ้ปลาไปแล้วโอ้ต้องหาคนไม่รู้อ่ะปลารีบไปหน่อยตก <laughs> ตกลงไปด้านล่างนี่เจ้าแอมไทยไม่รู้นะหายตัวอยู่ระเบิดผมหายอยู่ ระเบิดสิมันไม่ระเบิดนะมันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ผมวางไว้ตรงไหนนะ มันหายตัว <laughs> เหมือนเป็นระเบิดติดตั้งอ๋อคือถ้าผมทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งใช่ไหมรอมันหายไปครับแล้วถ้าผมคลิกเขาอีกรอบนึงเนี่ยเขาจะระเบิดผมรู้สึกว่าเป็นงั้นอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองดูฮึบหนึ่งฮึบสองฮึบสามไม่แกล้งกันขอบคุณมากนี่เอานี้ไปให้ของขวัญ <laughs> เป็นของขวัญนะเสียงแปลกๆใช่ไหมเสียงแปลกๆใช่ไหมใช่ครับนี่ระเบิดเดี๋ยวรอเขาหายนะ อ๋อถ้ามีคนไป <laughs> คือถ้ามีคนไปเดินชนเนี่ยคือจะระเบิดเลยเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเอาเมาส์ชี้แล้วมันก็เลยระเบิดพี่ทำอะไรอ่ะ <laughs> พี่กำลัง ทดลองวิทยาศาสตร์นะครับมันอาจจะมีการระเบิดนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องกลัวไป เอาละเดี๋ยวรอไอเทมกลับมาก่อนตอนนี้มันหายไปแล้วอ้าวมาแล้วครับ <laughs> เอาละเอ้ยอย่าเพิ่งกระโดดไปสิมาทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เริ่มหายไป มันไม่ระเบิดเองแน่นอนท่านผู้ชมจนว่า <laughs> อ๋อมันคือระเบิดล่องหนเอาละท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้ครับพอกระโดดมาปุ๊บตุ้ม เรียบร้อยเล่นใหม่อย่าโกรธกันเลยนะครับ พอดีว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับก็อยากจะให้ลองเล่นดูนะครับมันเป็น คิดซะว่ามันคือการทดลองวิทยาศาสตร์เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะครับเอาละเอาละเอายังไม่ทันแกล้งอะไรเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ผมไปก่อนแป๊บนึงผมไปก่อน อ่ะลองเหยียบดูนะมีหน้าเหยียบได้นะลองเหยียบดู นั่นแหละครับ <laughs> เมื่อกี้ใครบินมาเหยียบเนี่ย <laughs> ระเบิดเลย <laughs> ได้เวลามันแล้วครับ ไปครับไปไปครับ ไปครับ วัดอะไร <laughs> ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ โอ้เอ้า โอ้โป ผมเจอโป ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะลองดู เดี๋ยวรอให้มันหายก่อนนะ เฮ้ยเจ้าตัวนี้เจ้าโปอย่ามาตีเราสิ อย่าตีเรา <laughs> มีคนเหยียบ <laughs> โปยังตายเลยครับ เอามีคนตีอย่าตีอย่าเหยียบอย่าตีอย่าเหยียบอย่า <laughs> ทั้งอย่าตีและทั้งอย่าเหยียบเลย นั่นไงผมบอกแล้วว่าอย่าเหยียบ ไม่ฟัง <laughs> หายหมดเลย <laughs> ผมจะให้คนอื่นเหยียบเฮ้ยไม่ใช่แกเหยียบเอาละมีคนพยายาม wall hop ครับผม wall hop เป็นแล้วตอนนี้ <laughs> ผมขึ้นมาได้แล้วโอเคคนนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ <laughs> อย่าเหยียบนะครับอย่าเหยียบกันนะครับพี่เอาละมีคนสงสัยนั่นไง <laughs> ผมบอกแล้วว่าอย่าเหยียบว้าวว้าวมาก <laughs> ดีนะไม่เหยียบนะเมื่อกี้เหยียบนี่บอกเลยว่าเป็นเศษแน่นอนอ่ะมาแล้วครับ <laughs> อย่าสงสัยอีกนะครับ มาแล้วครับ เหยียบไหม <laughs> สุดยอดเลยอาวุธนี้ชอบมากรุนแรงมากเลยม่วงเลยครับระเบิดทีเดียว อีกสักอันอีกสักอันเปลี่ยนมุมบ้างนี่มาแล้วครับเหยื่อเรา อย่าเหยียบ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 ดีมากดีมาก หายตัวหายมันหายไปแล้วครับมันหายไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครรู้แล้วมีโอกาสโดนเหยียบสูงมากนอเทมนอเทมเอ๊ะเมื่อกี้อะไร นั่น ลูกหลง <laughs> นี่แหละเวรกรรมตามทันรู้สึกว่าตรงนี้นี่คือ wall hop ใช่ไหมเนี่ยคือผมฝึกมาแล้วนะ เป็นไงโอ้โหเก่งมาก <laughs> เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวค่อยไปเล่นแบบที่แบบมีแต่ wall hoop มีไหมเนาะน่าจะมีนะครับตรงนี้ขึ้นมาได้ขึ้นมาเลยครับเรียบร้อย นี่ผมจะวางอันนี้ อ่ะรอรับชมผมแอบก่อนแล้วกันมาแล้ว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  ไปแล้วครับ <laughs> วางตรงนี้นี่แหละวางที่เดิมก็ได้ มาแล้วครับคาเมโลคาปูชิน่าไม่ใช่ไม่นาน <laughs> มันมองไม่เห็นใช่ไหมมาเรื่อยๆวางไปมาแล้วครับคนนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรโอ้ อ๋อคนนี้รู้แล้วฮิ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 ฉันน่ะเกลียดเด็กเส้นเดี่ยงแกจริงอ่ะฉันเกลียดเด็กเส้นเดี่ยงแกนั่นแหละครับ <laughs> คือเขารู้นะว่ามันระเบิดแต่ไม่รู้ว่ามันหายไปได้เหมือนกันมันหายไปไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันยังมีเหมือนเดิมสนุกจริงๆเลยอันนี้คุ้มค่าดีนะมาอีกลูกแรกมาโอ้มันมาอีกอันนึงแล้วแต่ว่าอันก่อนยังไม่ระเบิดยังอันก่อนระเบิดแล้วครับ <laughs> มีครูเห็น <laughs> มีครูบอกอะไรนะหนูเห็นอะไรนี่เห็นอันนี้วางเลยครับหลบแล้ว <laughs> หลบแล้วหลบแล้วมีครูบอกไม่เหยียบแล้วมีครูไปแล้วครับส่วนคนนี้เขาจะรู้หรือไม่หายไปเรียบร้อยเอาละเจ้าทูไทม์ไม่รู้ครับทูไทม์ไม่รู้ <laughs> ทูไทม์ไม่รู้ว่ามันหายตัวได้ อ้าว ไม่ แขน เอ้ยแขนผมหายไม่ โดนลูกหลงเลขหนึ่งไม่มีแล้วครับด้านล่างผมถือระเบิดไปได้แล้ว <laughs> ไม่ แขนพี่หายไปไหน <laughs> พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้แง <laughs> กูสาจะแกล้งคนอื่นพี่อยู่แขนขาด <laughs> ไปแล้วน้องๆพี่ไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วไม่มีแขนอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเอาไว้คิดอะไรออกดีๆนะเดี๋ยวค่อยมาทำอีกนะครับ <laughs> สำหรับระเบิดนะครับ1,000 กว่า Robux ก็คุ้มอยู่นะไม่เคยแกล้งอะไรแบบนี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ